แต่
กี่ปีแล้วน่าออกไป
2 ปีแล้วครับ ตอนนั้นมาก็ยังไม่เป็นรูปแบบบริษัท
เป็นหลังคาเดียวอยู่ไหมตอนที่มาตอนนั้นอะ
ราคาเดียวครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ป่ะตอนนี้ต่อเติมไป
ใช่ใช่
ลูกค้าเก่าเมื่อ2 ปีแล้วแต่รถใช้ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมพี่
ครับ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ถ้ามีอะไรก็เข้ามาได้นะมีอะไรเข้ามา
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรเลยมีแต่ว่าผมปรับแต่งอะไรเองเท่านั้นเองไม่มีปัญหาเลยเดิม
แล้วคืออันนี้ก็เลยตั้งใจมาดูอีกคันที่นี่เลยใช่ไหมยังเพราะคันนี้ยังไม่ได้ลงโฆษณาเลยนะ
ๆใช่ครับตั้งใจมาโดยเฉพาะ เย็นนั้นก็ตัดสินใจเลยไม่
ซื้อไปใช้เองเหรอพี่
ใช่เองครับ
นี่ลูกค้าเก่าผมนะเนี่ย
คันที่สองแล้วครับคันที่สองแล้วคันที่สองแล้ว
นี่คันที่สองแล้วเป็นไงพี่
ก็ใช้ดีครับไม่มีปัญหาอะไร
คันแรกมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ก็เลยมาจับจองอีกคันหนึ่งเนาะ
ใช่ก็อย่างที่รู้ว่าคือผมคุยว่าอนาคตน้องชายผมอยากจะออกอีกคันหนึ่งก็เราดูอยู่ ว่าเนี่ยแหละก็คงจะบอกที่นะเพราะว่าอย่างน้อยก็สบายใจอ่ะ
ขอบคุณมากพี่ครับแล้วคันนี้ก็มาดูไว้
มา
เมื่อ2 วันที่แล้วปะ
ดูสองวันนั้นก็คือตัดสินใจเลยดูแล้วตัดสินใจเลยเห็นรถเข้ามาตอนผมเข้ามาก็รถยังไม่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยเมื่อ2-3 วันที่แล้วเข้ามาอยู่3 คันผมก็เลยถูกใจอันนี้แบบยังไม่ล้างเลยนะเดิมๆเลยเปิดมาดูเฮ้ยแอร์เย็นเครื่องใช้ได้อะไรได้ก็เลยตกลงว่าจะเอาเลยแล้วก็นัดวันมา
ลูกค้าเก่าผมน่ารักไหม ซื้อซ้ำด้วยไม่ไปไหนนะไม่นอกใจนะ
ครับ ไม่ไปครับ ไม่นอกใจไม่นอกใจ
ขอบคุณมากนะพี่
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน้ารถหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับไม่
มาขอเล่มหน่อยถ่ายรูปหน้ารถหน่อยตรงนี้เลยพี่มา คันที่2คันที่3ก็มาซื้อน้องอีกนะ
ได้ครับได้ครับ
ขอกดไลค์ให้น้องหน่อย1 2
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จาก